ณปลายสุดของดินแดนไทยเขตติดต่อระหว่างประเทศลาวและประเทศเขมรได้เกิดคดีสะเทือนขวัญขึ้นโดยมันเริ่มมาจากสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่ชาวบ้านเลี้ยงเอาไว้ได้หายไป จนกระทั่งขยับขึ้นมาเป็นวัวควาย และตอนนี้มันก็เลื่อนลำดับขึ้นมาเป็นคนแล้ว สภาพของแต่ละศพนั้นล้วนถูกควักเครื่องในออกไปทั้งสิ้นดูคล้ายกับพวกฆาตกรต่อเนื่องอย่างไรอย่างนั้น พิเชษนายตำรวจสายสืบนอกเครื่องแบบถูกผู้บังคับบัญชามอบหมายให้แฝงตัวเข้ามาในหมู่บ้านนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้วได้ยินเสียงชาวบ้านพูดคุยกันหน้าร้านขายของชำนายตีว่า เอ็งว่ามันไม่แปลกไปหน่อยหรือ ที่จู่ๆไอ้ท้วมก็หายออกจากบ้านไป สุดท้ายก็กลายไปเป็นศพอยู่กลางป่า ข้าก็ว่ามันแปลกๆนะ และทุกคนที่หายไปก็มักจะเคยไปที่บ้านของพ่อหมอทิ้งด้วยกันทั้งนั้น เมื่อพิเชษได้ยินดังนั้นก็เริ่มจับเค้าทางได้ว่า พ่อหมอทิ้งนั้นน่าจะเป็นต้นเหตุไม่มากก็น้อย มันจึงเริ่มหาเหตุผลไปที่บ้านพ่อหมอทิ้งให้บ่อยขึ้น อ้าวไอ้เชษ วันนี้เอ็งมาทำไมวะ วันก่อนข้าก็รดน้ำมนต์ให้แล้วนี่ ฉันมาคุยกับพ่อหมอแล้วสบายใจดี ว่าจะมาหาพ่อหมอบ่อยหน่อยนะจ้า เออเว้ยแบบนี้ก็ได้หรือวะ เอาเอาตามสบายแต่อย่ากวนข้าตอนทำพิธีกันแล้วกัน แล้วเหตุการณ์ที่พิเชษไม่อาจลืมเลือนได้ก็เริ่มในคืนนั้นนั่นเอง ในขณะที่พิเชษกำลังเดินทางกลับบ้านอยู่นั้น จู่ๆก็เหมือนกับมีของแข็งอะไรบางอย่างตีเข้ามาที่ท้ายทอยของตนอย่างเต็มแรง สติของมันเริ่มเลือนหายและสลบไป พิเชษมารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่ตัวเองกำลังถูกตัวอะไรบางอย่างลากไปตามทางอย่างช้าๆด้วยสัญชาตญาณของการเอาตัวรอดและทักษะการต่อสู้ที่เคยฝึกฝนมาจากกรมพิเชษจึงดึงมีดพกประจำกายออกมาซึ่งมีดนี้เองทางกรมตำรวจก็ได้จัดสร้างขึ้นเพื่อแจกจ่ายให้กับตำรวจนอกเครื่องแบบและตำรวจชายแดนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ โดยได้นิมนต์เกจิอาจารย์ที่มีชื่อหลายคนมาร่วมปลุกเสก จากนั้นพิเชษก็ได้แทงมีดไปที่มือตรงที่จับข้อเท้าของมันอยู่นั้น เสียงกรีดร้องหวีดแหลมดังออกมา โอ้ยมือข้า ด้วยความเจ็บมันจึงปล่อยขาพิเชษไปแล้วสิ่งที่พิเชษเห็นต่อจากนั้นก็คือร่างนั้นกระโดดขึ้นไปกลางอากาศแล้วก็บินหนีขึ้นไปบนท้องฟ้ามันมีรูปร่างเหมือนคนแต่ทั้งสองข้างกลับใช้กระด้งแทนปีกแขนของมันทำท่ากระพือปีกแบบนกพิเชษแทบไม่เชื่อสายตาตนเองว่าจะได้พบเจอกับผีกระหังตัวเป็นๆ นี่เรากำลังเจอกับอะไรวะเนี่ย ในค่ำคืนถัดมาพิเชษก็ได้ย่องไปที่บ้านของพ่อหมอทิ้งเพื่อแอบซุ่มดูพฤติกรรมจากทางหน้าต่างด้านนอก ภายในห้องพิเชษเห็นพ่อหมอกำลังนั่งสวดมนต์อยู่แต่บริเวณก้นของพ่อหมอนั้นกลับปรากฏว่ามีหางสั้นๆโผล่ออกมาด้วยนั่นก็แปลได้ว่าพ่อหมอก็คือผีกระหังที่คอยทำร้ายผู้คนนั่นเอง เมื่อพิเชษแน่ใจดังนั้นประกอบกับเตรียมตัวมาดีแล้วมันจึงบุกเข้าไปในห้องของพ่อหมอทิ้ง โดยถีบประตูเข้าไปแบบซึ่งซึ่งหน้าแต่แทนที่พ่อหมอทิ้งจะตกใจ กลับนั่งนิ่งอยู่กับที่ในท่าเดิมแล้วพ่อหมอทิ้งที่กำลังสวดมนต์อยู่นั้นก็หันหน้ามามองพิเชษ ด้วยใบหน้าของผีกระหังพร้อมกับกล่าวว่า
แสหาเรื่องนักนะมึงอยู่ดีไม่ว่าดี
เมื่อผีกระหังพูดจบ มันก็พุ่งเข้ามาหาพิเชษในทันทีด้วยแรงปะทะนั้นทำให้พิเชษต้องกระเด็นถอยหลังออกไปผีกระหังไม่รอช้ารีบพุ่งเข้ามากดพิเชษลงไปกับพื้น มันสยะยิ้มด้วยใบหน้าอันหิวกระหาย แล้วมันก็กัดไปที่คอของพิเชษในทันทีแต่ผีกระหังก็ต้องกระเด็นกลับออกมาเพราะที่คอของพิเชษนั้นได้แขวนพระรอดหริภุญชัยเอาไว้ พิเชษอาศัยจังหวะนี้หยิบมีดพกของมันแทงไปที่ขาของผีกระหังใบมีดปักคาอยู่ตรงนั้นพร้อมกับมีควันลอยขึ้นมา เหมือนผิวหนังไหม้ด้วยฤทธิ์ของมีดปลุกเสกอาคม ผีกระหังยกมือขึ้นมาพนมท่องคาถาอะไรบางอย่าง ก่อนที่จะเอามือดึงมีดที่ขาของตนออก มีดปลุกเสกก็เสื่อมมนลงไปด้วยฤทธิ์ของมนต์ดำของผีกระหัง แล้วมัน ก็หยิบสากตำข้าวฟาดไปที่พิเชษจนกระเด็นไปติดกับผนัง เมื่อพิเชษตั้งตัวได้ ก็หยิบปืนสั้นประจำกายออกมาแล้วนำสร้อยคอของตนเองที่มีพระรอดแขวนอยู่มาพันรอบปากกระบอกปืนเอาไว้ก่อนที่จะเล็งไปทางผีกระหังเพื่อล็อกเป้าหมาย ผีกระหังเห็นท่าไม่ดีจึงกระโจนออกไปเพื่อที่จะบินหนี พิเชษรีบเหนี่ยวไกพร้อมกับยิงปืนสกัดเอาไว้กระสุนพุ่งไปกระทบกับผีกระหังเข้าอย่างจังจนมันตกลงไปนอนกองกับพื้นด้านล่าง ก่อนที่พิเชษจะเดินออกจากห้องของพ่อหมอเพื่อไปดูผลงานของตน พิเชษค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆอย่างระมัดระวัง หมดฤทธิ์แล้วเหรอมึง แต่แล้วผีกระหังก็หันหน้าควับมาทางพิเชษฐ์ด้วยความรวดเร็วพร้อมกับกระแทกสากตำข้าวเข้าใส่ท้องของพิเชษฐ์พิเชษฐ์ซึ่งระวังตัวอยู่ก่อนแล้ว ได้เอี้ยวตัวหลบพร้อมกับยิงสวนออกไปกระสุนเจาะทะลุหัวของผีกระหังเข้าตรงระหว่างกลางแสกหน้าพอดีเลือดไหลนองออกมาตามรอยลูกกระสุนนั้น แต่ใบหน้าของมันไร้ซึ่งความหวาดกลัวในความตาย แล้วก็เอ่ยประโยคสุดท้ายก่อนที่จะสิ้นใจว่า
กูมีทายาทสืบแล้ว ต่อให้ตายตอนนี้ ก็ตายตาหลับแล้ววะ <laughs>
อาคมที่อยู่ในตัวของผีกระหังก็ค่อยๆลอยออกมาเป็นแสงดวงไฟสีน้ำเงิน แล้วก็พุ่งเข้าไปในตัวของพิเชษฐ์ ทำให้มันเจ็บปวดแสนสาหัส ลงไปนอนดิ้นกองกับพื้น ก่อนที่จะพยุงตัวลุกขึ้นมาโดยดวงตาแดงกล่ำ สุดท้ายพิเชษฐ์ก็ได้กลายเป็นผีกระหัง จากการสืบทอดทางน้ำลายนั่นเอง